เมื่อคืนเนี่ยเผอิญไปสถานทูตฝรั่งเศสเชิญไปไง มันก็ต้องเชียร์ฝรั่งเศสแหละคือเราอยู่เป็นไง
แล้วผลปรากฏว่า
เฮ้ยสนุกมากเลยนะเมื่อวานนั่งติดแต่ทูตฝรั่งเศสเลย ช่วงแรกก็แบบนั่งมองหน้ากันบอกกูจะกลับครึ่งแรกดีไหมเนี่ย แต่ก็เกรงใจเจ้าภาพแต่ก็สนุกนะก็จบดีแล้วก็ผมว่าก็เป็นบรรยากาศที่แบบก็สนุกอ่ะแล้วก็ได้ดูวัฒนธรรมของการเชียร์ของคือเขาไปจัดที่อารีอองฟรองเซ ก็คนเยอะคนเป็นหลายร้อยเลยอ่ะแล้วก็มีจอหลายที่อะไรเงี้ยก็สนุกดีผมว่าก็เป็นงานกีฬาที่ ก็ มีมิตรภาพมันก็ได้เพื่อนใหม่เยอะเพราะวันนั้นมีทูตเมื่อคืนก็มีทูตไปหลายประเทศไปช่วยกันเชียร์อะไรเงี้ยครับแต่ไม่ได้ว่าเราไม่ค่อยดูบอลอยู่แล้วไงเราเชียร์คนไหนก็ได้แต่ว่าเมื่อวานอยู่บรรยากาศฝรั่งเศสก็ต้องเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนิดหน่อยครับสนุกดีฮะเมื่อคืนดึกเลยเมื่อคืนครับ
เห็นบอกตื่นมาวิ่งไม่ทันเลยนะ
ไม่ได้คือไม่ได้วิ่งเมื่อเช้าไม่ได้วิ่งไม่ไหวครับถึงบ้านก็ตี 2กว่าแล้ว โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ